เดี๋ยวพี่ป๊อปจะให้แบบฝึกหัดที่พวกหนูอ่ะ จะต้องฝึกเยอะๆแล้วฝึกพูดปากเปล่าฝึกตามที่พี่ป๊อปบอกเลยพี่ป๊อปทำยังไงฝึกเด็กยังไงหนูฝึกตามลูกศิษย์พี่ป๊อปหนูจะเก่งนะครับ อ่ะเรามาดู แบบฝึกหัดที่พี่ป๊อป proudly present เวลาเรา train เด็กๆเราต้อง train ให้เด็กๆเก่ง เวลาเก่งมันต้องเก่งทุกๆด้านอ่ะทุกคนดู5 2x บวก1 5 2x ลบ1ลบ5 2x บวก1ลบ5 2x ลบ1 7 3x ลบ2 7 3x บวก2ลบ7 3x ลบ2ลบ7 3x บวก2 4 2x ไม่ ลบ4 3ลบ 2x ลบ4 3บวก 2x 4 3ลบ 2x และลบ4เนาะ4เนี่ยอย่างเงี้ยเวลาพี่ป๊อปสอนในคอร์สวิดีโอมันจะเรียกว่า checkpoint พอมันจะเรียกว่า checkpoint ปุ๊บสิ่งที่พี่ป๊อปจะทำคืออะไรรู้ป่ะ พี่ป๊อปอะจะให้เด็กๆเนี่ยเขียนก่อนเขียนไอ้เนี่ยเขียนไปเขียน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 นี่อันนี้คือไขความลับเลยนะให้หนูทำตามลูกศิษย์พี่ป๊อปเลยคือเขียนเน้นถูกต้องก่อน ทำไปน้องๆทำไปสัก10รอบ20รอบเขียนไปเน้นความถูกต้องเขียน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 ไปเสร็จปุ๊บพอเขียนเน้นความถูกต้องเสร็จปุ๊บถัดไปเอามาเขียนเน้นเร็วครับ แล้วก็ step สุดท้ายก็คือมาพูดเร็ว แต่ตรงเนี้ยพี่ป๊อปจะให้หนูไปทำเองนะไอ้เขียนเน้นถูกเขียนเน้นเร็วหนู cap ตรงนี้ไปแล้วไปทำเอง แต่พี่ป๊อปจะพูดให้หนูดูว่าเวลาเราพูดอย่างที่พี่ป๊อปเคยพูดพี่ป๊อปเคยพูดไปตั้งแต่คลิปแรกๆว่าการที่เราจะเก่งพหุนามสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องพูดเยอะๆ พูดให้ลิ้นเนี่ยมันชินกับการพูด พหุนาม เราจะขออนุญาตทำการจับเวลานี่เหมือนสอนซูมเลยนะหรือเหมือนสอนคอร์สวิดีโอเป๊ะคือเราทำแบบนี้เลยคือเราจับเวลาให้เด็กๆดูนะครับว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่แล้วถ้าเราใช้เวลาเท่าไหร่เด็กๆควรจะแข่งกับพี่ป๊อป ลูกศิษย์หลายๆคนเนี่ยมันชอบมากเลยเวลาพี่ป๊อปใช้เวลาเท่านี้ <coughs> ขอโทษนะกูจะชนะพี่ป๊อปให้ได้ เยอะมากอ่ะมา เดี๋ยวเราจับเวลา tick tock tick tock tick tock เตรียม เริ่ม10x บวก5 10x ลบ5ลบ 10x ลบ5ลบ 10x บวก521ลบ 21x ลบ14 21x บวก14ลบ 21x บวก14ลบ 21x ลบ14ลบ12บวก 8x ลบ12ลบ 8x 12ลบ 8x 12บวก 8x ใช้ไป17วินาที โดยประมาณนะน้อง เห็นไหมครับเด็กๆว่าพี่ป๊อปเนี่ยพูด 20 ข้อ ไม่รู้ไม่ถึง 20 ข้อ 1 2 3 3 4 12 12 ข้อภายใน 17 วินาที จะบอกว่ามันมีช็อตตื่นเต้นด้วยช็อตแบบหนูเห็นอยู่แล้ว ถ้าหนูดูและติดตามคลิป หนูจะเห็นว่ามันมีช็อตแบบ มั่นใจมากว่าถ้าสมมติว่าฝึกพูดให้ดีกว่านี้เนี่ย มั่นใจมาก 15 วินาทีไม่เกิน เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวก you จะต้องทำก็คือ you ก็เอาตรงเนี้ย แล้วไป practice เอง ไปลอง practice เอง ว่าหนูอะใช้เวลาได้ตามพี่ป๊อปหรือเปล่า แต่มันต้องพูดบ่อยๆอ่ะน้องๆจริงๆ ทำเหมือนคอร์สออนไลน์แล้วกันนะพวกขออนุญาตพูดเหมือนคอร์สออนไลน์ ถ้าไม่ผ่านตรงนี้ อย่าเรียนวันถัดไป ไม่ต้องเรียนวันถัดไป ไม่ต้องเรียนคลิปวันถัดไป ไม่ให้เรียนคลิปถัดไป พ่อแม่ตกใจมากเวลาเรียนคอร์สออนไลน์วิดีโอ น้องๆครับ ถ้าไม่ผ่านตรงนี้น้องไม่มีสิทธิ์เรียนคลิปถัดไปนะครับ โอ้โห แต่น้องเชื่อไหมว่าไอ้คำสั่งแบบนี้แหละ มันทำให้เด็กๆกว่าจะผ่านด่านหนึ่งไปได้ของพี่ป๊อปเนี่ย เขา strong มากแล้วคือเราไม่แปลกใจเลยว่า ถ้าใครฝึกตามพี่ป๊อปบอกเองไม่เก่งให้มันรู้ไป จริงๆ natural มาก ไม่มี fake เป็นคลิปที่สอนสดๆ ไม่มีการตัดต่อสอนยาวๆ ไม่ตัดต่อเพียงแต่ไปตัดตัดตัดเป็นวันเท่านั้น แต่ว่าถ้าจริงๆ คือสอนแบบยาวมากนะครับ ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งทำให้ดูอีกรอบหนึ่งถ้าพูดผิดต้องขอโทษนะครับ เดี๋ยวดูเวลาในนี้แล้วกัน ดูง่ายดี เริ่ม10x บวก5 10x ลบ5ลบ 10x ลบ5ลบ 10x บวก521x ลบ14 21x บวก14ลบ 21x บวก14ลบ 21x ลบ14ลบ12บวก 8x ลบ12ลบ 8x 12ลบ 8x 12บวก 8x พี่ปอใช้เวลาไป14วิ เห็นไหมครับน้องๆว่า practice make perfect ครับ พี่ป๊อปเองสาธิตให้พวกเราดูว่า เฮ้ย ถ้าเราทำมันก็เก่งขึ้น เพราะฉะนั้นเหมือนกัน พวก you ไปฝึกทำแล้ว you ก็จะเก่งขึ้น โอเคเนอะเพราะฉะนั้นทำตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาเรียนวันถัดไป อย่าเจอเรียนวันถัดไปเรื่อยๆ อันนี้ไม่ได้จริงๆนะครับ โอเคเนอะ